อุ๊ย ตรงนี้มีวัดด้วยเหรอ อันนี้เรียกว่าวัดอะไรเหรอ
อ๋อ อันนี้เรียกว่า วัดครูบาสามครับ หรือว่าวัดดอยพระเจ้า หรืออีกชื่อหนึ่ง เรียกว่า ดอยกะโหลกครับผม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนั้นมี วัดน้ำบ่อแฝดเหรอ อุ๊ย มันเป็นยังไงนะ
อ๋อ วัดน้ำบ่อแฝดนะครับ มันเป็นวัด แต่ก่อนมันเป็นวัดร้าง แล้วตอนเนี้ย
อือหือ
เขาได้บูรณะได้มีพระเข้ามา
อันนั้นวัดอะไรนะ
อันนั้นวัดน้ำบ่อแฝดครับ อีกวัดหนึ่งที่อยู่ในบ้านเหมืองกลางครับผม
อืม น่าสนใจจังเลย ว้าว ถึงแล้ว Phuterraceviw สวัสดีค่ะเช็ค
สวัสดีครับ
เช็คอินค่ะ
ครับผม จองมาชื่อคุณอะไรครับ อ๋อ ลูกค้าจองมาเป็นเต็นท์สิบเอ็ดนะครับผม เป็นเต็นท์ริมน้ำนะครับ วิวดีที่สุดในรีสอร์ทนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอกุญแจแล้วเดี๋ยวพาไปส่งได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นกุญแจของเต็นท์สิบเอ็ดครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ว้าว สวยจังเลย บรรยากาศดีมากเลย ว้าว สวยจังเลย เล่นโทรศัพท์ดีกว่า สบายจังเลย นอนดีกว่า
เป็นจะได้พ่องเนี่ยฮะ สบายดีก่อยน้อยเหย
โอ้
ไปตังใดดี
เสียงอะไรเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้
โอ้เขาต้นไม้เนี่ยเขา
โอ้
ใบไม้หล่นขนาดเลยเนี่ยเนี่ยใดดีเนี่ย
คุณน้าคะ
อ๋อเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ อุ๊ยที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้วัดเป็นวัดนะเจ้า ชื่อวัดพระธาตุดอยพระเจ้าเจ้า
อ๋อ
น้อยมาจากไหนเจ้า
หนูมาจากกรุงเทพค่ะ มาโผล่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นเอ่อบ้านเมืองกลางนะเจ้า วัดนี้ชื่อวัดพระธาตุดอยพระเจ้าแห่งชื่อเนี่ยก็เป็นวัดดอยกะโหลกนะเจ้า
อ๋อ งั้นคุณน้าช่วยเล่าประวัติให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เจ้าได้เจ้า เดี๋ยวป้าจะเล่าเรื่องราวให้นะเจ้าเนอะเจ้าน้อย วัดดอยพระเจ้า เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในบ้านกู่ฮ้อ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านฮ้องว่าวัดพระธาตุดอยพระเจ้า วัดพระธาตุดอยพระเจ้า หรือว่าฮ้องหำจื้อว่าวัดดอยกะโหลก สำหรับที่มาของวัดนี้ มาจากตำนานท้องถิ่นกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งก่อนพุทธกาล บ้านหลวงเป็นที่อยู่ของชนเผ่าลัวะ โดยมีความเชื่อว่ามียักษ์กินมนุษย์ เมื่อนำคนในหมู่บ้านไปสังเวย เจ้าเมืองก็จะตีกะโหลก เพื่อเป็นสัญญาณให้ยักษ์มาฮับมนุษย์ไปกินมนุษย์บนดอยกะโหลก คนในเมืองแห่งนี้ก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆ จนคนในเมืองหมดไปเลย ภายในวัดพระธาตุดอยพระเจ้า ก็จะมีพระพุทธปทุมมุตตระ อยู่ในวัดพระธาตุดอยพระเจ้า หรือว่าวัดดอยกะโหลก สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นอกจากนั้นภายในวัดก็จะมีวิหารแล้วก็รูปปั้นพญานาค บันไดนาค ซึ่งเป็นทางขึ้นลงของพระบรมธาตุเจดีย์ เป็นบันไดที่สูงหลายขั้น มีพระพุทธรูปประดิษฐานภายในตู้กระจก บนกำแพงแก้วในองค์พระบรมธาตุเจดีย์ วัดพระธาตุดอยพระเจ้าโตย นอกจากนั้นก็จะมีครูบาหรือว่ารูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งประดิษฐานใต้องค์พระพุทธปทุมมุตตระในวัดพระธาตุดอยพระเจ้า เจ้า อันเรื่องราวก็จะเป็นจะอี้นะเจ้า
ค่ะ
เออที่นี่งามกับเจ้าวัดนี้
งามมากเลยค่ะ
เจ้า มันมีแห่งวัดหนึ่งนะเจ้า ที่เอ่อน่าไปพอขนาดงามงามนะเจ้า
จริงเหรอคะ มันอยู่ตรงไหนอะคะ
เจ้า
ไกลไหมคะ
ชื่อชื่อว่าวัดน้ำบ่อแฝดเจ้าไกลเหมือนกันแต่บ่ต้องห่วงเดียวป้าจะปาไปเจ้า
อ๋อ ไปยังไงอะคะป้า
เออก็เดี๋ยวพอเนอะอ่าถึงแล้วเจ้า
อ๋อ ถึงแล้วเหรอคะอุ้ย
แม่นแล้วเจ้า
มีพลังวิเศษจริงๆด้วย
อันนี้อันนี้เปิ้นฮ้องว่าวัดน้ำบ่อแฝดเจ้า
อ๋อ สวยจังเลย อุ๊ย เล่าประวัติให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เจ้าได้เจ้า อันเดี๋ยวเราไปตะกันเลยนะเจ้า
ค่ะ
เจ้า วัดน้ำบ่อแฝดเป็นวัดร้าง ตั้งอยู่ริมน้ำแม่ก๋าง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในวัดนั้นมีโบราณสถานนักขนาด ประกอบไปด้วยวิหารและโบสถ์ สำหรับวิหารสร้างบนฐานหน้ากระดานและฐานบัวคว่ำ ฐานเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม แล้วก็มีซากอิฐเก่าๆ อุโบสถโบราณ ห่างจากวิหารประมาณหนึ่งเมตร จะมีใบเสมาและฐานของพระเจ้าทันใจ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากตรงนั้นจะพบหลักฐานโบราณคดีที่ปรากฏ สันนิษฐานว่าวัดน้ำบ่อแฝดน่าจะเกิดในศตวรรษที่สาวถึงสาวเอ็ด เจ้า อันนี้ อันนี้ก็คือน้ำบ่อแฝดนะเจ้า มีสองเป็นคู่กันเจ้าสองบ่อ
อ๋องั้นป้าคะหนูอยากสอบถามเพิ่มหน่อยอะค่ะ
เจ้า
ว่าที่เนี่ยค่ะมันมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรบ้างเหรอคะ
โอ้ที่นี่นักขนาดเลยเจ้า ประเพณีวัฒนธรรม โอ้ย งดงามเปิ้นสืบทอดมาแต่ครั้งโบราณกาลแล้วนะเจ้า
อ๋อช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เจ้า มันมีตึง เออ ดนตรีก็มีนะเจ้า นาฏศิลป์ก็มี เปิ้นฮ้องว่าการแสดงพื้นเมืองอีนะเจ้า
อืม
ประเพณีมีสะปะสะปืนเจ้า มีตึงที่เห็นที่เด่นที่สุดนะเจ้า ก็จะมีแห่ไม้ก๊ำที่วัดไหนก็เจ้า
พระธาตุจอมทองครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าจะปาไปนะเจ้าเนาะ
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะอ๋อ Phuterraceviwcafeandresort เหรอคะอ๋อได้เวลาเช็คเอาท์แล้วเหรอคะโอเคค่ะอืมเดี๋ยวจะรีบไปเช็คเอาท์นะคะขอเก็บของแป๊บนึงนะคะค่ะขอบคุณค่ะเช็คเอาท์ค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญครับเช็คเอาท์นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะอ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อ ครับผมครับ
งั้นขอถามหน่อยได้ไหมคะที่นี่มีประเพณีวัฒนธรรมอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อที่จอมทองเนี่ยฮะจะมีประเพณีแห่ไม้ค้ำของวัดพระธาตุจอมทองที่จะดังอะครับผมที่เคยออกทีวีลูกค้าสามารถ search หาทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า search หาข้อมูลงานในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับผม
อื มค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาเที่ยวใหม่นะคะบริการดีมากๆเลยสวยมากเลยค่ะที่นี่
ครับ Phuterrace ยินดีให้บริการครับลูกค้า
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาเที่ยวัใหม่ค่ะ
คร บ ครับยินดีครับ
ค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย